ลิขสิทธิ์ผมก็ ลดลบไลฟ์ทิ้งแค่นี้ก็จบนะครับผมฮะ ถ้ามีเพลงดีๆก็มาบอกได้นะครับผมเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดให้ฟังครับผม โนวาหนึ่งครับ อ่าครับผมว่าโนวาหนึ่งก็เล่นได้ครับผม ผมไม่ได้ลงแรงครับผมฮะ ขึ้นซูพีไม่ได้สักที <laughs> ไม่เป็นไรซ้อมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้นได้ครับผมฮะ โอ้ยฝาก โอ้ขึ้นโนวาได้ก็โหดระดับหนึ่งแล้วนะ ไปเรื่องบูธยาวๆไปสามบูธครับผมอะ ใครจะมาให้ผมโบนบ้างอะ ตรงนี้ก็เป็นของ Overdit เรื่องบูธไป พี่ต่อให้ผมสิบวิได้ไหม ได้ได้ได้มามามาเดี๋ยวพี่ลองต่อว่าพี่จะไหวหรือเปล่านะ เล่นไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ลองต่อให้เดี๋ยวว่าพี่ไหวไหม โหดแล้วโหดแล้วโหดแล้ว ใส่ฮาใส่เกียร์โหดแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ครับผมอะ วันนี้ไม่ตึงมือแล้วอ่ะ ฮ่า ก็มาดิครับ สงบสงิดอติดซะหน่อย โอ้ย โอ้รถไหลละ ว้า พลาดปะโถ อู้เจ็บมีเจ็บโอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะฮะ พรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่ดีของพี่นะครับผม <laughs> รักเลยครับ เตรียมไม่เตรียมแต่ <laughs> เตรียมไม่เตรียมไปถึงก็พร้อมครับผมนะ <laughs> อืมเป็นสมัยพี่เลยครับผมอะตอนนั้น พี่เรียนอยู่พร้อมไม่พร้อมก็คือไปถึงเวลาก็พร้อมอยู่ดีครับผม <laughs> มั่วทุกข้อนี่ได้ใจเลย สวัสดีนะครับผมใครเข้ามาฝากคนละไลค์คนละแชร์ด้วยครับผม อาจารย์ครับสวัสดีครับน้องไอซ์ครับผมสวัสดีครับคำบอกว่า พูดเรื่องสิงสนามมาใหม่ๆก็ดันมาเจอซะแล้ว กระตุกวันนี้โทรศัพท์พี่มันหน่วงมากเลย มันเป็นอะไรเนี่ยไม่นิ่งเลย กำลังตามไปหก ยู โอ ใช่ไหมอะ มันอย่าอยู่ในถังในถังขยะ โอ้ยเลี้ยวไม่ติดว้าย ปะโถ ไม่ติดเฉยเลย อืมเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโหดใช้ได้โหดใช้ได้โหดใช้ได้สองคนนี้ อยู่ในถังขยะหรือเปล่า <laughs> อะไรอ่ะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าใครเอาใครเอาใครเอาไปอยู่อ่ะใครเอาไปซ่อมในถังขยะ อย่างนี้ต้องตีมือเลยนะ เด็กไม่ดี <laughs> สู่หมอ คง <laughs> โอ้จะตอนนี้มีใครอยู่ในไลฟ์ไหมเนี่ยฮะ ตายแล้วไม่มีใครอยู่แล้วเศร้า เศร้าอย่างนี้ต้องโชว์โหซะหน่อย S A O อายา S A O ซอออนไลน์ใช่ไหม เออ อะไรเนี่ยทำไมวันนี้ โทรศัพท์พี่มันหน่วงมา หน่วงมากเลย ไม่นิ่งเหมือนเมื่อวานเลย มันเป็นอะไรของมันเนี่ย อย่าไปอยู่ในถังขยะแล้ว ไม่ยอม ไม่ยอมเอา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 หลุด ล่วงไป ช็อตสุดท้ายครับผมฮะ ลุ้นกันว่าเราจะชนะหรือจะแพ้ก็อยู่ตรงนี้แหละ ว้า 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 เอาเรื่องว่ะ แป๊บนะทำไมเครื่อง